เทนออกเบี่ยงซ้ายเลย
มันตาฟิกยังอ่ะ ไม่ฟิกยังเดี๋ยวผมขอดูมันตาหน่อย แม่ถ่ายวิดีโอ
เขาบอกว่ามีผู้ป่วยหมดสติเขาก็ไม่ฟังแต่รถคนอื่นเขาจะหลบมันจะมีมอเตอร์ไซค์คันนึงอ่ะที่เปิดทางให้เราเขาก็บีบแตรรถมอเตอร์ไซค์ให้แต่เขาก็ไม่ยอมหลบ
6:40รับแจ้งเอ้ยประมาณ เหตุเกิดประมาณ 6:40
แล้วด้วยมาทำ
ก็คือข้างหน้ารถเขาเนี่ยก็โล่ง
โล่ง
โล่ง
ไม่มีรถข้างหน้าต่อ
ใช่ ยืนยันถามญาติแล้วว่า
เดี๋ยวแก้เป็นภาพนิ่งให้แล้วกัน
จะ CPR ไหมญาติบอกว่าไม่
ถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะ
แค่นี้นั่นแหละ
โอเค
ที่วิดีโอที่ตูดได้ใช่ไหมได้ใช่ไหม
ช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็ระหว่างทาง คือรับแจ้งศูนย์สั่งการมามีอุบัติเหตุไม่ใช่เป็นผู้ป่วย หมดสติเราไประหว่างเดินทางไปต้องแต่ช่วงบริเวณโค้งลงแก้วได้มีรถเก๋ง ฮอนด้าคันดังกล่าว ขับอยู่เลนขวา ซึ่งรถพยาบาลกำลังไปที่เกิดเหตุตั้งแต่โค้งลงแก้วคือรถเก๋งคันดังกล่าวไม่เบี่ยงหลบให้เราพยายามเบรกใส่ แล้วเราจะเบี่ยงทางซ้ายก็คือไม่สามารถเบี่ยงได้เนื่องจากมีมอเตอร์ไซค์ขวางอยู่ตลอด
มีรถเยอะ
ตอนนั้นเรากำลังนำคนป่วย
ระหว่างไปตรวจสอบผู้ป่วยหมดสติ
คือเราเปิดไฟเปิดเสียง
เปิดตลอดบีบแตรลั่นก็แล้ว
แต่เขาก็ยังไม่หลบให้
ไม่หลบให้
แล้วหลังจากนั้นเรา ได้บอกเขาไหมคะว่าแจ้งไหมคะว่าเรากำลังไปตรวจสอบผู้ป่วย
เราประกาศไมค์ชี้แจงแล้ว ก็คือไม่หลบจนกระทั่งหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายคลิป บีบแตรก็แล้วอะไรก็แล้วคนก็คือไม่หลบ
แล้วเขาขวางหน้าเรานานไหมคะ
ก็สักระยะหนึ่งก็จะประมาณ
เกือบ1 นาที
เกือบ1 นาทีได้
แล้วหลังจากนั้นพอเราไปถึง
พอเรามาถึงตรงช่วงบริเวณปากซอยพุทธศรีปากซอย7แพรกษา มันมีช่องเบี่ยงซ้ายพอดีเราต้องเบี่ยงซ้ายออก คือรถคันดังกล่าวก็พยายามมองหน้าเรา
มีการมองหน้าเรา
หันมามองหน้าเรา
แล้วเขาได้ว่าอะไรเราไหมคะ
ไม่ได้ว่าครับคือเขาปิดกระจกรถ
แล้วคนขับเป็นผู้หญิง
ผู้ชาย
ผู้ชาย
คนมีอายุหรือยัง
น่าจะประมาณ40
น่าจะพอมีอายุนิดนึงกลางๆคน
เป็นวัยกลางคน
ใช่
แล้วพอเราไปถึงตัวผู้ป่วยแล้วผู้ป่วยมีอาการเป็นยังไงบ้าง
ก็คือไปถึงคนไข้ก็ยืนยันได้แล้วว่าเสียชีวิต
ก็คือเราไปไม่ทัน
ใช่ครับ
อยากฝากอะไรถึง ผู้ใช้รถใช้ถนน
ก็ฝากนิดนึงเรื่อง กรณีหากพบรถฉุกเฉินผ่านทางมาควรเบี่ยงนิดนึง ไม่จำเป็นก็พยายามจะขวาง เพราะบางทีเราไม่รู้ว่าคนไข้ข้างหน้าเขาเป็นมีอาการเป็นยังไง แล้วส่งผลต่อการสูญเสีย
เราคิดว่าถ้าสมมติว่าเราไปถึงทันเนี่ยคนไข้มีอาการ มีสิทธิ์รอดมากกว่านี้ใช่ไหม
ก็ ประมาณ 50-50 ครับ
เราได้แจ้งกับทางญาติเขาไหมคะว่า
อธิบายเรียบร้อยแล้วแต่ญาติไม่ติดใจเอาความ
ทำไมเราถึงตัดสินใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปคะ
ก็คือเขาอ่ะ หนูอ่ะตั้งใจว่าถ้า เบี่ยงไม่เบี่ยงหนูก็จะไม่ถ่าย แต่นี่คือไม่เบี่ยงเลยหนูก็เลยเลือกที่จะถ่ายดีกว่าถ่ายเก็บเอาไว้หรือไม่ก็ ถ่ายเพื่อไปลงเพราะว่านี่คือพฤติกรรมไม่ดีเพราะว่าถ้าสมมติข้างหน้าเป็นญาติของคุณหรือว่าอะไรมันก็ มีการสูญเสียหนูไม่อยากให้มีการสูญเสีย หนูมองทุกคนเป็นญาติค่ะ